สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านคำศัพท์น่ารู้ชุดที่สองค่ะ วันนี้เป็นการอ่านชุดฝึกชุดที่สอง ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะ คำที่หนึ่ง กำ สอง กระเซ้าเย้าแหย่ สาม กระแต สี่ กระดังงา ห้า กระดาษสา หก กระต่ายตื่นตูม เจ็ด กระบาล แปด กระบี่ เก้า กระบือ สิบ กระออม สิบเอ็ด กราฟ สิบสอง กรีฑาทัพ สิบสาม กรุงรัตนโกสินทร์ สิบสี่ กรุ้มกริ่ม สิบห้า กลอนการ สิบหก กลอุบาย สิบเจ็ด กล่าวหา สิบแปด ก๋วยเตี๋ยว สิบเก้า กวัดแกว่ง ยี่สิบ กระษัตริย์ ยี่สิบเอ็ด กรอบ เราเรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายของคำที่นักเรียนควรรู้จักกันต่อเลยค่ะ คำที่หนึ่ง กระเซ้าเย้าแหย่ หมายถึงการพูดหยอกล้อ สอง กระดังงา หมายถึง พันไม้ดอก ดอกสีเหลืองแกมเขียวอ่อนๆ กลีบเล็กยาว กลิ่นหอมมาก นิยมทำเป็นเครื่องหอม สาม กระดาษสา หมายถึง กระดาษที่ทำจากเยื่อของเปลือกต้นสา เนื้อเหนียว น้ำหนักเบา ใช้ทำงานประดิษฐ์หรือทำกระดาษห่อของ สี่ กระต่ายตื่นตูม หมายถึง คนที่มีอาการตื่นตกใจไปก่อน โดยไม่ทันคิดพิจารณาให้รอบคอบ ห้า กรีธาทัพหมายถึง ยกกระบวนทัพหรือเดินกองทัพ หก กวัดแกว่งหมายถึง การจับด้ามวัตถุให้ปลายตั้งขึ้นแล้วปัดไปมา ค่ะนักเรียนเราได้เรียนรู้คำศัพท์และความหมายของคำกันแล้วเราจะมาทบทวนกันโดยการทำแบบทดสอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง พันไม้ดอก ดอกสีเหลือง แกมเขียวอ่อนๆ กลีบเล็กยาว กลิ่นหอมมาก หมายถึงข้อใด กอไก่ กระดังงา ขอไข่ กระดาษสา คอควาย กระบือ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อมานะคะ นักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เฉลยคือกอไก่ กระดังงา ต่อไปข้อที่สอง คนที่มีอาการตื่นตกใจไปก่อน โดยไม่ทันคิดพิจารณาให้รอบคอบ หมายถึงข้อใด กอไก่ กระต่ายขาเดียว ขอไข่ กระต่ายตื่นตูม คอควาย กระต่ายหมายจันทร์ ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อนะคะ ตอบข้อไหนกันเอ่ย นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ เฉลยคือ ข้อขอไข่ กระต่ายตื่นตูมนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์และความหมายของคำมาให้นักเรียนได้ทบทวนเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ และเพื่อให้เกิดทักษะอย่างต่อเนื่องขอให้นักเรียนไปฝึกอ่านเพิ่มเติมด้วยตนเองอีกครั้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ